คุณกำลังอยู่ในซีรีส์เฝ้าเดี่ยว 40 วัน ก้าวสู่การเกิดผลมากตามแผนการของพระเจ้า เป็นภาค 2 นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 21 ของ 40 วัน เรามาถึงหนังสือลูกาบทที่ 6 และ 7 ผมจะสรุปย่อๆดังนี้นะครับ พระเยซูสอนสาวกต่อจากที่เราเฝ้าเดี่ยวเมื่อวานสำหรับเฝ้าเดี่ยววันนี้นะครับ ก็มีคำสอนของพระเยซูอีกหลายประเด็นที่เราจะนำมาใคร่ครวญกันต่อนะครับ ประเด็นแรกของวันนี้ก็คือข้อพระคัมภีร์ในลูกาบทที่ 6 ข้อ 43 ถึง 45 พระเยซูสอนว่า ต้นไม้ดีย่อมให้ผลดี และต้นไม้เลวก็ให้ผลเลว ดังนั้นคนดีย่อมนำสิ่งดีๆออกจากความดีที่สะสมไว้ในใจเขา ส่วนคนชั่วก็นำสิ่งที่ชั่วออกจากใจที่ชั่ว เราจะรู้จักคนใดคนหนึ่งได้ว่าดีหรือชั่ว ก็ให้ดูที่คำพูดและการกระทำของเขา ส่วนคุณมัทธิวก็บันทึกเพิ่มเติมไว้ว่า ให้ระวังคำสอนของผู้เผยพระวจนะเท็จ หรือก็คือตัวปลอมนะครับ ให้ดูชีวิตเขาไปนานๆ จะได้รู้จักเขาได้ว่า เขาเป็นคนยังไง โดยดูผลชีวิตของเขานะครับ พี่น้องที่รักให้คุณหยุดชั่วขณะและอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่า มีเรม่าอะไรบ้างที่พระองค์อยากจะบอกคุณนะครับ พี่น้องครับเวลาคุณอ่านพระคัมภีร์ขณะเฝ้าเดี่ยว อย่าใจร้อนนะครับ ให้อ่านไปอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ประทับอยู่ในตัวคุณไปด้วยนะครับ พระอาจารย์เปาโลกล่าวว่าร่างกายของคริสเตียนเราเป็นวิหารเป็นที่ประทับของพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระองค์อยู่ในตัวคุณแล้ว และพระองค์เป็นผู้ดลใจให้หมอลูกาเขียนพระคัมภีร์เล่มนี้ แล้วคุณก็จะได้รับเรม่าดีๆจากพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ สำหรับผมเมื่อผมอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้ว พระองค์ก็ทำให้ผมระลึกได้ถึงสุภาษิตบทที่ 4 ข้อ 23 ที่กล่าวว่า จงระแวดระวังใจของเจ้ายิ่งกว่าสิ่งอื่นใด เพราะทุกสิ่งที่เจ้าทำล้วนออกมาจากใจ เห็นไหมครับพี่น้อง เวลาคุณพูดหรือทำอะไร ก็ล้วนออกมาจากภายในจิตใจของคุณโดยไม่รู้ตัวนะครับ หลายครั้งออกมาจากใจที่เป็นส่วนลึกของจิตใต้สำนึกเลยนะครับ คือถ้าคุณสะสมความเชื่อลบๆไว้ในจิตใต้สำนึก คำพูดและการกระทำของคุณก็มักจะเป็นไปในเชิงลบนะครับ มันจึงมีความสำคัญมากๆว่าคุณ สะสมอะไรไว้ในจิตใต้สำนึกของคุณ ซึ่งมันก็จะทำให้เกิดพฤติกรรมแสดงออกมาให้คนอื่นเห็นได้นะครับ พระเยซูสอนสาวกในบริบทนี้ก็เพื่อป้องกันไม่ให้เหล่าสาวกไปเชื่อคำสอนผิดๆของพวกธรรมจารย์ฟาริสี พวกนี้ดูภายนอกก็มีคำพูดสวยหรูนะครับ แต่ภายในจิตใจนั้นแข็งกระด้างและก็ชั่วร้าย และพระองค์จะมักเรียกคนพวกนี้ว่าหน้าซื่อใจคดนะครับ เป็นสาวกของพระเยซูต้องอย่าไปมองใครแค่ผิวเผิน ให้มองลึกเข้าไปถึงจิตใจภายในของผู้นั้นนะครับ แต่ว่าขณะเดียวกัน พระเยซูก็สอนไว้อย่างสมดุลด้วยนะครับว่า คุณอย่าไปตัดสินใครง่ายๆ อย่าแค่ดูที่คำพูดหรือการกระทำภายนอกแล้วก็ไปตัดสินว่าเขาเป็นคนอย่างนั้นเป็นคนอย่างนี้ เพราะเขาอาจไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดก็ได้นะครับ คือว่าอ่านพระคัมภีร์ก็ต้องประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันอย่างสมดุลในความเชื่อด้วยนะครับ อย่าสุดโต่งหรือตกขอบเกินไปครับ พี่น้องที่รักการสังเกตคนนั้นจะต้องใช้เวลานะครับ เวลาผมรับสมัครพนักงานใหม่ การสัมภาษณ์แค่ไม่ถึงชั่วโมง จะไม่สามารถตัดสินได้ว่าเขามีคุณสมบัติเหมาะสมกับงานหรือไม่ จึงต้องทดลองงานเป็นเวลา 120 วันนะครับ เพื่อจะได้มีเวลามีโอกาสได้ดูลักษณะนิสัยใจคอกันก่อนไงล่ะครับ จากนั้นในลูกาบทที่ 7 ข้อ 46 ถึง 49 พระเยซูก็สอนต่อไปอีกว่า คนที่ได้ยินคำสอนของพระองค์แล้วเอาไปทำตาม ก็เป็นเหมือนคนที่สร้างบ้านบนศิลา เมื่อน้ำท่วมและมีกระแสน้ำไหลเชี่ยวพัดใส่บ้าน บ้านก็ไม่สั่นไหวไม่พังทลายนะครับ แต่คนที่ได้ยินคำสอนของพระองค์แล้วไม่เอาไปทำตาม ก็เปรียบเสมือนสร้างบ้านบนทราย คือเมื่อฝนตกน้ำท่วมมีกระแสน้ำไหลเชี่ยวพัดใส่บ้าน บ้านก็พังทลายลงอย่างง่ายดายนะครับ ตรงนี้เรามาใคร่ครวญประเด็นที่2ของการเฝ้าเดี่ยววันนี้ ให้คุณหยุดชั่วขณะและอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่า พระองค์มีเรม่าพิเศษอะไรจะบอกคุณหรือไม่อย่างไรครับ สำหรับผมเรม่าที่ได้รับคือ พระวิญญาณจะ ทำให้ผมนึกย้อนกลับไปในอดีต 20 กว่าปีที่ผมได้มาเป็นคริสเตียนนะครับ ชีวิตผมมันก็เป็นเหมือนคำสอนของพระเยซูตอนนี้ คือในสมัยที่ผมเป็นผู้เชื่อใหม่ ชีวิตผมเดี๋ยวก็ดี เดี๋ยวก็แย่ ลุ่มๆดอนๆ พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็บอกว่ามันเป็นเพราะผมอ่านพระคัมภีร์ หรือได้ยินคำสอนที่โบสถ์แล้ว ผมไม่ได้ลงลึกนำมาใคร่ครวญประยุกต์ใช้อย่างจริงจัง จึงทำให้ดำเนินชีวิตผิดพลาดอยู่บ่อยๆ สมัยเป็นผู้เชื่อใหม่ ผมดำเนินชีวิตแบบคนในสายมูเตลูนะครับ คือใช้ความเชื่อในการอัศจรรย์สุดโต่ง โดยไม่ได้สอดคล้องกับพระวจนะในพระคัมภีร์ การตัดสินใจเรื่องต่างๆ โดยไม่ได้อิงจากพระคัมภีร์ หรือฟังพระวจนะแล้วแต่ไม่ได้เอามาประยุกต์ใช้ทำตาม มันก็คือการสร้างบ้านบนทรายนั่นเอง ซึ่งทรายมันก็ไม่แน่นนะครับ ตอกเสาเข็มสร้างบ้านบนทราย ก็หมายถึงการมีรากฐานไม่มั่นคง เวลามีวิกฤตเข้ามาในชีวิต เพิ่งจะมาพลิกอ่านพระคัมภีร์มันก็ไม่ทันนะครับ ชีวิตก็พังทลายแล้วก็เดี้ยงไปได้ง่ายๆ แล้วก็มาในสมัยที่มีการล็อกดาวน์โควิด 2-3 ปี แล้วก็ต้องติดอยู่แต่ในบ้านเหมือนติดคุกนะครับ จะออกไปไหนก็ไม่สะดวก มันก็เหมือนพระเจ้าติดเบรกชีวิตของผมไว้นะครับ เพื่อให้ผมหันมาจดจ่อและใส่ใจใคร่ครวญในพระวจนะของพระองค์ ผมก็ใช้เวลาอ่านพระคัมภีร์และใคร่ครวญเคี้ยวเอื้องช้าๆ ตลอดช่วงเวลาที่ติดล็อกดาวน์โควิดมาหลายปี ผมอ่านพระคัมภีร์เคี้ยวเอื้อง พร้อมอธิษฐานสนทนากับพระวิญญาณบริสุทธิ์ไปทุกๆวัน จึงทำให้รากฐานชีวิตเริ่มเป็นเหมือนการตอกเสาเข็มลงไปบนพื้นศิลานะครับ เมื่อก่อนอ่านแบบกระโดดไปกระโดดมาทำให้ไม่เข้าใจบริบทจึงเอามาประยุกต์ใช้แบบผิดๆนะครับ แต่เดี๋ยวนี้พระวิญญาณบริสุทธิ์ทำให้ ผมอ่านอย่างต่อเนื่องเป็นซีรีส์และก็ทำให้ได้เข้าใจแผนการและน้ำพระทัยของพระเจ้าอย่างถูกต้องชัดเจนมากขึ้น จึงได้นำมาแบ่งปันเป็นคลิปในซีรีส์ต่างๆ ลงไว้ใน YouTube ช่องนี้ ซึ่งตอนนี้ก็มีเกือบ 600 กว่าคลิปแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้ผมก็พบตัวเองว่าเวลาผมจะตัดสินใจอะไร เดี๋ยวนี้ก็ช้าลงกว่าเมื่อก่อนเยอะ คือต้องเอามาค้นคว้าข้อพระคัมภีร์ดูก่อน พร้อมอธิษฐานขอสติปัญญาจากพระเจ้าไปด้วย ไม่ได้ทำแบบสายมูเตลูอีกแล้วนะครับ มูเตลูคืออะไรครับ มูเตลูก็คือคนที่มักง่าย ชอบทางลัด เอะอะอะไรก็หวังพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์การอัศจรรย์ แต่ไม่ค่อยจะอ่านคำแนะนำจากพระคัมภีร์ ไม่ขุดลึกเข้าไปในขุมทรัพย์ที่เป็นพระวจนะของพระเจ้า แล้วก็ไม่ขอคำแนะนำปรึกษาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ ชีวิตของคนที่หวังพึ่งแต่การอัศจรรย์ จึงมักไม่เข้าใจแผนการและน้ำพระทัยของพระเจ้าอย่างถูกต้อง เมื่อเกิดวิกฤตขึ้นในชีวิต เจอน้ำท่วมและเจอกระแสน้ำไหลเชี่ยว ชีวิตก็พังทลาย เป็นหนี้หัวโตบ้าง ป่วยด้วยโรคร้ายแรงบ้าง ครอบครัวทะเลาะหย่าร้างบ้าง ลูกดื้อติดยาเสพติดบ้าง นี่ก็คือสิ่งที่พระเยซูสอนสาวกในตอนนี้นะครับ ถ้าคุณสังเกตให้ดีพระเยซูมักจะพูดประโยคนี้ว่า ใครมีหูจงฟังเถิด ความหมายก็คือ อย่าใช้หูแค่ได้ยินเสียง แต่ให้ฟัง การแค่ได้ยินมันทำให้เข้าหูซ้ายทะลุออกหูขวา แต่การฟังจะต้องใจเย็นและนำสิ่งที่ได้ยินนั้นมาไตร่ตรองใคร่ครวญจนตกผลึก แล้วจึงนำไปประยุกต์ใช้กับปัญหาทุกอย่างในชีวิตได้ครับ การตอกเสาเข็มบ้านลงบนพื้นแข็งที่แข็งเหมือนศิลา คุณคงจะจินตนาการได้ว่ามันเป็นเรื่องที่ยากมากแล้วก็กินเวลามากมายเลยนะครับ ดังนั้น ผู้คนส่วนใหญ่ที่มักง่าย จึงหันไปสร้างบ้านบนทราย เพราะอะไรครับ ก็เพราะทรายมันร่วนมันนิ่ม มันง่ายในการที่จะตอกเสาเข็มแล้วก็ไม่เสียเวลามาก แต่ว่ามันก็ไม่มั่นคงนะครับ เมื่อเจอวิกฤตเข้ามาในชีวิต ชีวิตก็จะเดี้ยงได้ง่ายๆ คือ มันขึ้นอยู่กับรากฐาน ที่คุณ ตั้งชีวิตของคุณไว้ว่าคุณตั้งชีวิตคุณไว้บนรากฐานของอะไร ถ้าตั้งอยู่บนพระวจนะของพระเจ้า คุณก็จะมีชีวิตที่มั่นคง ไม่เดี้ยงง่ายๆนะครับ เมื่อมาเป็นคริสเตียนใหม่ๆ คุณจึงมักจะได้ยินพี่เลี้ยงของคุณหรือศิษยาภิบาลสอนอยู่เรื่อยๆว่าจงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อน แล้วพระองค์จะเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงให้ ซึ่งตรงนี้ก็หมายถึงการจัดลำดับเวลาของชีวิตให้เอาเวลามาแสวงหา พระวจนะของพระเจ้าและอธิษฐานกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้มากๆซะก่อน เพื่อคุณจะได้ตอกเสาเข็มชีวิตของคุณอย่างรากลึกบนพระวจนะของพระเจ้านะครับ แล้ว พระองค์ก็จะเพิ่มเติมให้กับคุณภายหลัง ถ้า คุณไม่ทำแบบนี้ จะมีวันหนึ่งที่คุณอาจจะต้องเจอกับวิกฤตของชีวิต แล้วคุณก็ค่อยมาแสวงหาภายหลัง ก็อาจจะสายไปนะครับ อาจจะสูญเสียทุกอย่างไปแล้ว จึงค่อยมาแสวงหามันก็ไม่คุ้มกันเลยนะครับ ก่อนจะขึ้นเวทีชกมวยก็ควรจะเรียนรู้จาก โค้ชซะก่อนนะครับ เมื่อเชี่ยวชาญแล้วจึงขึ้นเวทีแล้วคุณก็จะไม่พ่ายแพ้นะครับ และ ชีวิตคุณก็จะเกิดผลมากตามแผนการของพระเจ้าได้ เอาละครับ คราวนี้มาใคร่ครวญประเด็นที่ 3 ของวันนี้กันต่อ ในลูกาบทที่ 7 ข้อ 1 ถึง 9 เรื่องก็มีอยู่ว่าหลังจากพระเยซูสอนจบแล้ว ผู้คนก็เลื่อมใสศรัทธาพระองค์มากนะครับ เพราะเป็นคำสอนที่เปี่ยมด้วยสิทธิอำนาจ คำว่าสิทธิอำนาจก็หมายถึงเป็นคำสอนที่มันเจาะลึกทะลุทะลวงเข้าไปภายในก้นบึ้งของจิตใจผู้คนนะครับ แล้วพระเยซูก็พาเหล่าสาวกเดินทางต่อเข้าไปในเมืองคาเปอรนาอุม คุณจำได้ไหมครับ เมืองคาเปอรนาอุมนี้เป็นเมืองเจริญรุ่งเรืองมาก เพราะว่ามีทหารชาวโรมันมาตั้งฐานทัพกันที่เมืองนี้ แล้วก็ปรากฏว่ามีคนรับใช้ของนายร้อยชาวโรมันคนหนึ่งป่วยหนักใกล้ตายเลยนะครับ นายร้อยชาวโรมันรักคนรับใช้คนนี้มาก จึงบอกผู้อาวุโสชาวยิวให้ช่วยไปเชิญพระเยซูมารักษาคนรับใช้ของเขาหน่อย ผู้อาวุโสชาวยิวกลัวพระเยซูจะไม่ไปบ้านของคนต่างชาติ จึงบอกพระองค์ว่านายร้อยโรมันคนนี้รักชาวยิวและบริจาคเงินมากมายเพื่อสร้างธรรมศาลาให้กับชาวยิว พระเยซูจึงเดินทางไปกับเหล่าสาวกนะครับ ซึ่งอันที่จริงแม้จะเป็นคนต่างชาติ พระเยซูก็มีความรักความเมตตาที่จะไปช่วยนะครับ พอมาใกล้ถึงบ้านนายร้อยคนนี้แล้ว ปรากฏว่านายร้อยคนนี้เขาก็ส่งคนมาบอกพระเยซูว่า ตัวเขาไม่คู่ควรที่จะต้อนรับพระเยซูเข้าไปในบ้านของเขา ขอให้พระองค์แค่ยืนพูดสั่งให้คนรับใช้ของเขาหายโรค แค่นั้นก็ได้แล้ว เหมือนกับที่เขาสั่งทหารลูกน้องให้ไปลูกน้องเขาก็ไป ให้มาลูกน้องเขาก็มา พระเยซูก็รู้สึกประหลาดใจและก็พูดกับเหล่าสาวกว่า เราไม่เคยเห็นใครมีความเชื่อยิ่งใหญ่เท่านี้ แม้แต่ในหมู่ชาวอิสราเอลด้วยกัน แล้วคนที่มาแจ้งข่าวก็กลับบ้านไป และคนรับใช้ของนายร้อยก็หายโรคทันทีนะครับ ถึงตรงนี้ให้คุณกดสต็อปและหยุดชั่วขณะ อธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่า มีเรมาอะไรพิเศษที่พระองค์อยากจะบอกคุณหรือไม่อย่างไร สำหรับผมเรมาที่ได้รับคือ พระคัมภีร์ตอนนี้สะท้อนถึงความเชื่อที่ยิ่งใหญ่ของนายร้อยชาวโรมันคนนี้นะครับ เขาเปรียบเทียบความเชื่อ ในสิทธิอำนาจของพระเยซูนั้น เป็นเหมือนกับสิทธิอำนาจที่เขามีในฐานะนายร้อย คือเมื่อเขาสั่งลูกน้องให้ทำอะไร ลูกน้องก็เชื่อฟังทำตาม ดังนั้นเขาเชื่อว่าพระเยซูก็มีสิทธิอำนาจของพระเจ้า สามารถสั่งให้โรคภัยไข้เจ็บออกไปจากมนุษย์ได้ พระเยซูจึงไม่จำเป็นที่จะต้องเสียเวลาเข้าไปในบ้านเขา สามารถที่จะยืนสั่งตรงนอกบ้านได้เลย เป็นความเชื่อที่ยิ่งใหญ่แม้แต่พระเยซูยังประหลาดใจ เพราะชาวยิวเองยังไม่มีใครมีความเชื่อแบบนี้เลยนะครับ แต่ว่าพี่น้องครับพระคัมภีร์ตอนนี้ก็ทำให้ผมรู้สึกตลกและก็ขำๆอยู่เล็กๆนะครับ เพราะอะไรครับก็เพราะพระเยซูอุตส่าห์เดินทางมาจนใกล้จะถึงบ้านเขาแล้ว แทนที่นายร้อยคนนี้จะเชิญพระองค์เข้าไปนั่งในบ้านให้หายเหนื่อย และต้อนรับขับสู้ดีๆ แต่กลับส่งคนมาบอกให้ห้ามเข้าบ้าน มันตลกตรงไหนรู้ไหมครับ ก็ตรงที่ถ้าเขามีความเชื่อยิ่งใหญ่ขนาดนี้ เขาก็ไม่จำเป็นที่จะต้องส่งผู้อาวุโสชาวยิวไปเชิญพระเยซูมาตั้งแต่แรกใช่ไหมครับ ก็แค่ส่งคนไปบอกให้พระเยซูสั่งให้คนรับใช้ของเขาหายโรค โดยไม่ต้องเสียเวลาเดินทางมาจนใกล้ถึงบ้านเขา จริงไหมครับ พระเยซูและเหล่าสาวกก็เดินทางมาเก้อสิครับ แทนที่จะได้เข้าบ้านไปกินน้ำกินข้าวให้หายเหนื่อยอุตส่าห์มาตามคำเชิญแล้ว คือว่าอ่านพระคัมภีร์แล้วใคร่ครวญช้าๆ บางทีก็เจอกับอะไรแปลกๆตลกๆแบบนี้ซ่อนอยู่นะครับ พี่น้องที่รักแล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมระลึกได้ถึง1โครินธ์บทที่6ข้อ19ที่อาจารย์เปาโลกล่าวว่า ท่านไม่รู้หรือว่าร่างกายของท่านเป็นวิหาร เป็นที่ประทับของพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งทรงสถิตอยู่ภายในตัวท่าน แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็สอนผมว่า มีคริสเตียนหลายคนพยายามเอาคนป่วยไปที่โบสถ์เขาคิดว่าพระเยซูอยู่ที่โบสถ์เท่านั้น แต่ว่าพระเยซูก็เคยกล่าวไว้ก่อนที่จะเสด็จสู่สวรรค์ว่า ถ้าเราไม่ไปพระวิญญาณก็จะไม่มา แต่ถ้าเราไปแล้วพระวิญญาณก็จะมาและจะมาประทับอยู่กับพวกท่านและอยู่ภายในตัวท่าน ดังที่อาจารย์เปาโลกล่าวว่าร่างกายของคริสเตียนเราทุกคนเป็นวิหารเป็นที่ประทับของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ไม่เพียงเท่านั้นพระวิญญาณของพระเจ้าซึ่งเปี่ยมด้วยฤทธิ์อำนาจอยู่แล้วดังนั้น ถ้าคุณเป็นคริสเตียนที่มีความเชื่อถูกต้องเช่นนี้ มีความเชื่อแบบนายร้อยชาวโรมันคนนี้ คุณก็สามารถที่จะสั่งด้วยสิทธิอำนาจและด้วยความเชื่อ ให้ความเจ็บป่วยออกไปจากตัวคุณได้นะครับเพราะพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็สถิตอยู่ภายในตัวคุณอยู่แล้วและพระองค์ก็เต็มเปี่ยมไปด้วยฤทธิ์อำนาจของพระเจ้า คุณก็สั่งไปเรื่อยๆและเชื่อว่าหายแล้ว เดี๋ยวก็จะหายได้เองแหละครับ แต่ว่าถ้าคุณยังมีความเชื่อน้อย คุณก็จำเป็นจะต้องไปหาหมอ และอธิษฐาน ขอพระเจ้าจัดเตรียมและทรงนำหมอเก่งๆดีๆมารักษาคุณนะครับ เอาละครับถึงตรงนี้ให้เรามาร่วมสนุกกัน พิมพ์เลข1หรือ2ลงในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ พิมพ์เลข1ถ้าคุณเคยสร้างบ้านบนทรายซึ่งก็คือเคยอ่านพระคัมภีร์ ฟังพระวจนะ แต่คุณไม่ได้นำมาประยุกต์ใช้ คือคุณไม่ได้เจาะลึกขุดลึกเข้าไปไต่ตองใคร่ครวญถึงพระวจนะจนกระจ่างแจ้ง แล้วเอามาประยุกต์ใช้กับชีวิตอย่างถูกต้องในการตัดสินใจด้านต่างๆคุณมักจะฟัง แบบผิวเผินไม่ตั้งใจไม่ได้นำมาใคร่ครวญ พร้อมกับอธิษฐานขอคำปรึกษาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ คุณมาหาพระเจ้าเพียงเพื่อแสวงหาการอัศจรรย์ แล้วคุณก็ทำอะไรลวกๆง่ายๆเพราะใจร้อนอยากรวยเร็ว อยากให้ปัญหาจบไปเร็วๆ อยากจะถูกหวยถูกลอตเตอรี่ เพื่อจะได้มีเงินมากมาแก้ปัญหาทุกอย่าง คุณไม่ได้ขยันตอกเสาเข็มบ้านลงไปบนพื้นแข็งที่เป็นศิลา มันจึงทำให้ชีวิตเดี้ยงไป เป็นหนี้หัวโตบ้างทะเลาะเบาะแว้งกันในครอบครัวบ้าง ตัดสินใจลงทุนผิดพลาดบ้าง มีรายได้ไม่พอค่าใช้จ่ายหรือธุรกิจเจ๊งธุรกิจล้มเหลว และก็มีชีวิตลุ่มๆดอนๆมาตลอด แต่เฝ้าเดี่ยววันนี้คุณเข้าใจแล้วว่าการมาหาพระเจ้านั้น จะต้องตอกเสาเข็มสร้างบ้านบนพื้นแข็งที่เป็นศิลาด้วย เพื่อให้คุณสามารถฝ่าวิกฤตของชีวิตไปได้อย่างมั่นคง ไม่ว่าจะมีวิกฤตอะไรเข้ามากระทบ คุณก็ ยืนหยัดมั่นคงเข้มแข็งได้บนพื้นฐานของพระวจนะพระเจ้า และความช่วยเหลือจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ ถ้าคุณเป็นแบบนี้พิมพ์เลข1ครับ พิมพ์เลข2ถ้าคุณเคยสร้างบ้านบนทรายและ เคยบ้านพังทลายมาแล้วเคยล้มเหลวในชีวิตแล้ว มีชีวิตลุ่มๆดอนๆผิดพลาดอยู่บ่อยๆแต่อย่างไรก็ตามคุณก็ขี้เกียจที่จะมาอ่านพระคัมภีร์ฟังพระวจนะ ขี้เกียจที่จะใคร่ครวญขี้เกียจที่จะสนทนาสื่อสารกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ คุณคิดว่า อธิษฐานขอพระเจ้าก็เพียงพอแล้ว ขอให้มีความเชื่อ ไม่จำเป็นที่จะต้องอ่านพระคัมภีร์เฝ้าเดี่ยวและพัฒนาความสัมพันธ์กับพระวิญญาณบริสุทธิ์ มันเสียเวลาทำมาหากิน พอมีปัญหาชีวิตก็มาให้ศิษยาภิบาลอธิษฐานเผื่อหรือหัวหน้าเซลล์ช่วยอธิษฐานเผื่อเท่านี้ก็พอแล้วจะมัวเสียเวลาตอกเสาเข็มบ้านบนพื้นแข็งที่เป็นศิลาไปทำไม เอาเวลาไปทำงานหาเงินเยอะๆ แล้วเอาเงินมาถวายพระเจ้าเพื่อแลกเปลี่ยนให้พระเจ้าช่วยตอบคำอธิษฐานแก้ปัญหาชีวิตให้ก็โอเคแล้ว ถ้าคุณเป็นแบบนี้ พิมพ์เลข2ครับ เอาละครับพรุ่งนี้เราจะมาเฝ้าเดี่ยวกันต่อมาดูว่าพระเจ้ามีแผนการอย่างไรต่อชาวยิวและต่อพระเยซู แล้วคุณก็จะได้มองย้อนกลับมาที่ตัวคุณเองว่าพระเจ้ามีแผนการชีวิตที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณอย่างไรเพื่อให้คุณมีชีวิตที่เกิดผลมากเป็นไปตามแผนการและน้ำพระทัยของพระองค์ อย่าพลาดติดตามตอนต่อไปนะครับ ขอพระเจ้าอวยพร